สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ผมจะมาตอบคำถามนะครับสำหรับผู้ชมนะครับในช่อง YouTube ของผมนะครับมีผู้ชมในช่อง YouTube ของผมเนี่ยครับถามผมเข้ามาว่าพี่ครับ ISUZU DRAGON Eye เนี่ยครับมีไฟเตือนนะครับเห็นไหมไฟเตือนน้ำมันหมดหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้จะตอบเขายังไง เพราะว่าเหมือนบางครั้งตอบเนี่ยเราต้องมีคลิปมีรูปภาพมีอะไรให้เขาดูด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เลยคิดว่าจะลองมาทำคลิปดูซิว่า ISUZU DRAGON Eye มีไฟเตือนน้ำมันหมดหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นผมขอตอบอย่างนี้แล้วกันนะว่า ISUZU Dragon Eye หรือ Dragon Power นะครับผมเอารถผมเป็นพื้นฐานนะ รถผมเป็น ISUZU Dragon 4 Win ปี 2002 นะครับ มีไฟเตือนน้ำมันหมดนะครับ ส่วน Dragon เนี่ยแบ่งหลักๆออกเป็น3 เจนแล้วกัน 3 เจน 3 แบบนะครับ เจนที่ 1 เนี่ยก็คือปี 97 ถึงปี 99 นะครับก็คือตัวกันชนหน้าเป็นเหล็กนะครับ ไฟหน้าเนี่ยยังไม่เป็นไฟเป็นก็เรียกไงเป็นเพชรอ่ะเนาะโคมเพชรเรียกงั้นแล้วกัน แล้วเบรกมืออยู่ที่ control กลาง ตัวนั้นเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่ามีหรือเปล่านะครับ ต่อมาก็เป็นปี 2000 ที่เบรกมืออยู่ตรงกลางแล้วนะครับแล้วก็มาเป็นปี 2001 2002 2001 2002 เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจนะว่ามีไฟเตือนนะครับ ไฟเตือนน้ำมันหมดแน่ๆนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้มีคนสนใจเยอะ ผมจะแนะนำนะครับ วิธีการเช็ครถของเรานะครับ ตัว Dragon เนี่ยว่ารถของเราเนี่ยที่เป็น Dragon แล้วเนี่ยนะครับ Dragon Eye หรือ Dragon Power แล้วเนี่ยสรุปว่ารถเรานะครับ มีไฟเตือนน้ำมันหมด ตรงนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเพราะว่ามันต้องละเอียดมากจริงๆนะครับ ตรงนั้นคือจะได้รู้กันเลยว่ารถเรามีไหมนะครับ ผมจะดูตั้งแต่จะได้นำตั้งแต่การดูเรือนไมล์นะครับ การดูปลั๊กหลังเรือนไมล์นะครับ การดูลูกลอยนะครับ ลูกลอยที่ถังน้ำมันนะครับจะได้ละเอียดกันไปเลยนะครับ ถ้ามีคนสนใจเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายนะครับอ่ะมาเข้าประเด็นกันดีกว่านะครับ สรุปว่า Dragon Eye ผมค่อนข้างฟันธงนะว่ารถผมเนี่ย Dragon ปี 2002 4 Win นะครับตัวท็อปเลยนะครับไฟหน้าซีนอนนะครับ มีไฟเตือนน้ำมันหมดนะครับ แล้วคราวนี้พอมีไฟเตือนน้ำมันหมดเนี่ย มันจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับนี่บอกตรงๆเลยว่า รถผม ขับมา20กว่าปีนะครับไม่เคยเห็นไฟเตือนน้ำมันหมดเลยนี่พูดตรงๆเลยนะครับ ถามเพื่อนที่ขับรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็พ่อตานะครับพ่อตาบอกว่า ไฟเตือนน้ำมันหมดเนี่ยครับ จะขึ้น นะครับก็ต่อเมื่อนะครับ เข็มเนี่ย เข็มน้ำมันเห็นไหมครับ ตกเนี่ยครับ ใต้ตัว E เนี่ยครับใต้ตัว E เนี่ยครับประมาณ ตรงนี้ นะครับ ถึงจะมีไฟเตือนน้ำมันหมดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ คือผมอะ และเพื่อนๆหลายคนผมมั่นใจว่าเนี่ยพอเข็มน้ำมัน ชนตัว E ขีดตรงนี้หรือใกล้ๆขีดตรงนี้เติมแล้วนะครับ พอเติมแล้วเนี่ยคราวนี้ก็คือไฟเตือนมันจะไม่ขึ้นเพราะว่า จากที่ผมดูแผงวงจรดูระบบของเรือนไมล์นะครับย้ำนะดูแผงวงจรของระบบเรือนไมล์ยังไม่ได้ไปดูระบบในรถนะครับ ผมมองว่าไฟเตือนน้ำมันหมดเนี่ย นะครับมันจะเริ่มขึ้นเนี่ยประมาณนี้ คือง่ายๆครับ ใต้ขีดตัว E นะครับประมาณนี้ที่หัวดินสอเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ถึงจะมีไฟเตือนน้ำมันหมดขึ้นมานะครับแต่ถ้ายังอยู่ชิดกับตัว E นะครับหรือบนขีดตัว E ไม่ขึ้นนะครับจากที่ผมเช็คจาก ระบบเรือนไมล์นะครับย้ำนะยังไม่ได้ไปเช็คระบบไฟในรถนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับมี ความคิดเห็นนะครับแนวทางหรือเรื่องเกี่ยวกับ ไฟเตือนน้ำมันหมดตัวนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเองก็จะได้รู้จะได้เห็นจะได้มีความรู้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนะครับเขาก็จะได้มีความรู้ นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองก็ยังไม่เคยเจอนะครับ <laughs> ไฟตัวนี้ยังไม่เคยขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นรถ D-Max ของผมเนี่ยก็ขึ้นนะครับพอใกล้ๆตัว E ขึ้นแล้วแต่ดราก้อนเนี่ยเคย บอกตรงๆว่าเคยเฉียดตัว E นะครับหลายครั้งแต่ไม่กล้าไม่เคยต่ำกว่าตัว E เลยนะครับ เดี๋ยวเหมือนที่บอกครับถ้ามีโอกาสจะเช็คระบบกันอย่างละเอียดเลยแล้วก็จะลองวิ่งดูนะครับว่าถ้ามันต่ำกว่าตัว E ต้องต่ำถึงขนาดไหนอะไรยังไงแบบไหนแต่ก็ต้อง มีน้ำมันสำรองไว้หลังรถด้วยนะ นะครับแต่ก่อนจะทำตรงนั้นเนี่ยต้องเช็คระบบไฟดูก่อนนะว่าเฮ้ย หัวมันขาดหรือเปล่านะครับสาย มันขาดหรือเปล่ารถมันเก่าแล้วเข้าใจไหมครับบางทีเราก็มันไม่เคยขึ้นเลยเราก็ไม่รู้ว่าหัวมันขาดหรือระบบเตือนมันเสียหรือว่า ระบบไฟมันเป็นยังไงอันนี้พูดตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีประสบการณ์นะครับว่าใช้ ISUZU DRAGON นะครับ เนี่ยครับ แล้วไฟเตือนน้ำมันเครื่องไฟเตือนน้ำมันหมดเนี่ยมันขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ขนาดเข็มมันต้องตกลงไปขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ คอมเมนต์ไว้ดูนะมาแชร์ประสบการณ์กันดูนะครับ ผมจะได้ อ่านคอมเมนต์จะได้พูดคุยกันแล้วก็จะได้มาลองทำคลิป นะครับว่าจะทำคลิปในรูปแบบไหนลองเทสยังไงแบบไหนยังไงนะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับที่ใช้ ISUZU DRAGON รู้กันนะครับว่า มันขึ้นเมื่อไหร่97ถึง99มีไหมปี 2000 มีไหม2001 2002 ตัวธรรมดามีไหมหรือมีเฉพาะตัวโฟวินหรือว่า อะไรยังไงแบบไหนนะครับผมจะได้นำข้อมูลที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ นะครับ ลองไปทดสอบไปเช็คระบบไฟดูแบบชัวร์ๆนะครับ <laughs> ก็มาตอบคำถามนะครับว่า ISUZU DRAGON มีไฟเตือนน้ำมันหมดหรือเปล่าเนี่ยครับก็ ให้ดูตามคลิปเนาะ แล้วก็ เข็มก็ต้องต่ำกว่าตัว E นะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับก็ ถ้าคลิปนี้มันมี ผู้ชมสนใจเยอะก็จะได้ทำคลิปเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ไม่มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ